Asia Connect เพื่อคนไทย เข้าใจเอเชีย
สวัสดีค่ะ นับถอยหลัง แปดสิบสาม วันสู่ เอ อี ซี วันนี้ เดือนธันวาคมนี้รัฐบาลเกาหลีใต้จะใช้ภาพน่ากลัวจากผลของการสูบบุหรี่บนซองบรรจุภัณฑ์แล้วนะคะ หลังพยายามรณรงค์ให้ประชาชนเลิกบุหรี่กว่า สิบสาม ปีแต่ล้มเหลว อารีรังทีวีรายงานว่าภาพที่ใช้บนซองจะมีเนื้อที่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดบนซองบุหรี่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมคำเตือนถึงโทษของบุหรี่ด้วย ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานของกรมอนามัยโลกค่ะ โดยในทศวรรษที่ผ่านมานะคะ มีมากกว่า เจ็ดสิบ ประเทศร่วมรณรงค์ อย่างไทยก็เป็นประเทศที่ใช้ภาพและเนื้อหาเพื่อสื่อถึงโทษของการสูบบุหรี่ทั้งสองด้านถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ออสเตรเลียใช้ภาพ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในซองด้านหน้าและอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในซองด้านหลัง ทั้งนี้นะคะ เกาหลีจะประกาศใช้มาตรการนี้กับสารเสพติดที่ทำมาจากใบยาสูบทุกชนิดค่ะ เพื่อความสะดวกและความโปร่งใสนะคะ กรมสรรพากรกัมพูชาเปิดให้ยื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นครั้งแรกค่ะ พี เอ็น เอ็น รายงานว่าระบบภาษีได้รับการพัฒนาให้ยื่นภาษีออนไลน์ได้ เพื่อแก้ปัญหาเจ้าหน้าที่ทุจริต และการเลี่ยงการเสียภาษีค่ะ ทำให้รัฐสามารถประมวลรายได้จากการจัดเก็บภาษีอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนเพิ่มในช่วงที่จะเปิด เอ อี ซี นี้ค่ะ ถั่วแขกหรือในภาษาเมียนมาที่เรียกว่ามะแปเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของเมียนมาขณะนี้นะคะ เอ็ม อาร์ ที วี สี่ รายงานว่าแต่ละปีเมียนมาส่งออกถั่วแขกไปอินเดียปีละ หกแสน ตัน โดยก่อนหน้านี้ราคาถั่วแขกอยู่ที่ประมาณตันละ หกหมื่น บาท แต่เนื่องจากปีนี้ค่ะสภาพอากาศแห้งแล้งได้ผลผลิตถั่วแขกลดลงกว่า สองแสน ตัน ทำให้ราคาถั่วแขกพุ่งขึ้นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณตันละ แปดหมื่นสองพัน บาท ซึ่งสมาคมถั่วและงาของเมียนมาได้ออกมาแนะนำให้เกษตรกรนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เพาะปลูกให้เพียงพอสำหรับฤดูกาลหน้าค่ะ ปิดท้ายกันที่เมืองดานังในเวียดนามนะคะ ถือเป็นที่แรกค่ะที่ทางการมีนโยบายทดลองรับส่งระบบทีวีจากอนาล็อกเป็นดิจิตอล โดยจะมีการปล่อยสัญญาณในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ วี ที วี สี่ รายงานว่าเวียดนามได้เริ่มดำเนินการปรับปรุงระบบเสารับสัญญาณ รับส่งในพื้นที่นะคะที่จังหวัดดานังก่อน เพื่อให้เป็นระบบเสาที่สามารถรับส่งสัญญาณดิจิทัลได้ โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาเปลี่ยนไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพัน แห่งค่ะทำให้ขณะนี้นะคะ เวียดนามมีช่องดิจิทัลทั้งหมดกว่า สามสิบ ช่องแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นิลยาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ใจเอเชีย